สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองที่หนึ่ง การวัดด้วยเครื่องมือวัดละเอียดค่ะ สมาชิกในกลุ่มได้แก่ นางสาววรรพรรษา ปัญญาเรือง เลขที่ ยี่สิบ นางสาวพิมพ์ธิดา สีเหลือง เลขที่ ยี่สิบห้า นางสาวชนท์นิภา ปันติ เลขที่ ยี่สิบหก นางสาวธัญชนก สืบเรือง เลขที่ ยี่สิบเจ็ด และดิฉัน นางสาวจิราพัชร วงชุมภู เลขที่ สิบสาม ค่ะ วันที่ทำการทดลอง วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง สามารถใช้เครื่องมือวัดอย่างละเอียดได้ถูกต้อง สอง หาค่าที่ถูกต้องของการวัดขนาดของวัตถุที่กำหนดให้ สาม สามารถคำนวณเมื่อมีค่าคลาดเคลื่อนค่ะ
อุปกรณ์และการทดลอง หนึ่ง เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ หนึ่ง อัน สอง ไมโครมิเตอร์ หนึ่ง อัน สาม วัสดุรูปทรงต่างๆที่กำหนดให้ ประกอบด้วย หนึ่ง ทรงกระบอกกลวง หนึ่ง อัน สอง เส้นลวด หนึ่ง เส้น และ สาม ทรงกลมตัน หนึ่ง ลูก
วิธีทดลอง ตอนที่หนึ่ง เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ หนึ่ง ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก เส้นผ่านศูนย์กลางภายในของทรงกระบอกกลวง บันทึกผลการทดลอง และให้ทำการทดลองซ้ำห้าครั้ง พร้อมทั้งหาค่าเฉลี่ย สอง ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดความสูงของทรงกระบอกกลวง บันทึกผลการทดลอง และให้ทำการทดลองซ้ำห้าครั้ง พร้อมทั้งหาค่าเฉลี่ย
ตอนที่สอง ไมโครมิเตอร์ สองจุดหนึ่ง ใช้ไมโครมิเตอร์วัดเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นลวด และคำนวณหาปริมาตรของเส้นลวด โดยกำหนดความยาว ห้า เซนติเมตร ให้ทำการทดลอง ห้า ครั้ง พร้อมทั้งหาค่าเฉลี่ย สองจุดสอง ใช้ไมโครมิเตอร์ วัดเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมตัน บันทึกผลการทดลอง ให้ทำการทดลองซ้ำ ห้า ครั้ง พร้อมทั้งหาค่าเฉลี่ย สองจุดสาม หาค่าปริมาตรของทรงกลมตันจากสูตรต่อไปนี้ ปริมาตรของทรงกลม V เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม r เท่ากับรัศมีของทรงกลมค่ะ
ผลการทดลอง ตารางที่หนึ่ง แสดงค่าที่อ่านได้จากเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ลักษณะ ทรงกระบอกกลวง ค่าที่อ่านได้มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก ครั้งที่หนึ่ง สามสิบสามจุดแปดห้า ครั้งที่สอง สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ ครั้งที่สาม สามสิบสามจุดเก้าห้า ครั้งที่สี่ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ครั้งที่ห้า สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ มีค่าเฉลี่ยคือ สามสิบสามจุดเก้าสี่ ค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อน สามสิบสามจุดแปดเก้า ถึง สามสิบสามจุดเก้าเก้า เส้นผ่านศูนย์กลางภายใน ครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ครั้งที่สาม ยี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ครั้งที่สี่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า ครั้งที่ห้า ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ มีค่าเฉลี่ยคือ ยี่สิบเก้าจุดสองเจ็ด ค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อน ยี่สิบเก้าจุดสองสอง ถึง ยี่สิบเก้าจุดสามสอง ความสูง ครั้งที่หนึ่ง สองร้อยหกสิบหกจุดสี่ ครั้งที่สอง สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ครั้งที่สาม สองร้อยหกสิบหกจุดสอง ครั้งที่สี่ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง และครั้งที่ห้า สองร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์ ค่าเฉลี่ยคือ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อน สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ถึง สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า
ตารางที่สอง แสดงค่าที่อ่านได้จากไมโครมิเตอร์ ชนิด เส้นลวด ค่าที่อ่านได้ มิลลิเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางครั้งที่หนึ่ง ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครั้งที่สอง ศูนย์จุดแปดเก้า ครั้งที่สาม ศูนย์จุดแปดหก ครั้งที่สี่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครั้งที่ห้า ศูนย์จุดแปดเจ็ด ค่าเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดแปดห้าหก ค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อน ศูนย์จุดแปดสี่หก ถึง ศูนย์จุดแปดหกหก ชนิดที่สอง น็อต เส้นผ่านศูนย์กลางครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบจุดหกสอง ครั้งที่สอง ยี่สิบจุดหกห้า ครั้งที่สาม ยี่สิบจุดหกสาม ครั้งที่สี่ ยี่สิบจุดหกสี่ ครั้งที่ห้า ยี่สิบจุดหกหนึ่ง ค่าเฉลี่ยคือ ยี่สิบจุดหกสาม ค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อน ยี่สิบจุดหกสอง ถึง ยี่สิบจุดหกสี่
วิเคราะห์ผลการทดลอง จากการทดลองตอนที่หนึ่ง เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ วัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกทั้งหมด ห้า ครั้ง จะได้ค่าเฉลี่ยคือ สามสิบสามจุดเก้าสี่ มิลลิเมตร และค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อนคือ สามสิบสามจุดแปดเก้า ถึง สามสิบสามจุดเก้าเก้า วัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในทั้งหมด ห้า ครั้ง จะได้ค่าเฉลี่ยคือ ยี่สิบเก้าจุดสองเจ็ด มิลลิเมตร และค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อนคือ ยี่สิบเก้าจุดสองสอง ถึง ยี่สิบเก้าจุดสามสอง และวัดความสูงโดยใช้ไม้บรรทัด จะได้ค่าเฉลี่ยคือ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตร และการทดลองตอนที่สอง ไมโครมิเตอร์ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวดทั้งหมด ห้า ครั้ง จะได้ค่าเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดแปดห้าหก มิลลิเมตร และค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อนคือ ศูนย์จุดแปดสี่หก ถึง ศูนย์จุดแปดหกหก และวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของน็อตทั้งหมด ห้า ครั้ง จะได้ค่าเฉลี่ยคือ ยี่สิบจุดหกสาม และค่าเฉลี่ยบวกลบค่าความคลาดเคลื่อนคือ ยี่สิบจุดหกสอง ถึง ยี่สิบจุดหกสี่
สรุปและอภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองที่หนึ่ง เรื่องการวัดด้วยเครื่องมือวัดละเอียด พบว่าค่าที่ได้จากการวัดด้วยเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์และไมโครมิเตอร์ทั้งหมด ห้า ครั้ง มีค่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่คำนวณได้ ดังนั้นเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์และไมโครมิเตอร์เป็นเครื่องมือที่มีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากค่าของข้อมูลที่ได้มีค่าใกล้เคียงกัน สามารถวัดหาค่าของข้อมูลได้อย่างละเอียด และคำนวณค่าความคลาดเคลื่อนได้ตามความละเอียดของเครื่องมือ